แก ไม่มีสิทธิ์ คุณผู้ชมเคยคิดไหมครับ หากคุณผู้ชมเปิดเพลงเทเลทับบี้ผ่านไลฟ์สดนะครับ คุณจะถูกติดแดงโดยทันที และส่วนเนื้อหาในวันนี้นะครับจะอยู่กันในซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับผมตามสัญญาเลยนะครับที่ผมได้สัญญากับคุณผู้ชมเอาไว้ในไลฟ์สดครั้งที่แล้วนะครับว่าผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับตัวละครของคุณดาฟักบูมที่ปรากฏตัวออกมาในซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับซึ่งก็ขอบอกตรงๆเลยนะครับว่าข้อมูลของตัวละครนี้มีน้อยถึงน้อยมากๆเลยนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็มีคุณผู้ชมหลายท่านที่อยากจะฟังข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะผมจึงได้ไปเรียบเรียงข้อมูลเท่าที่มีในโลกอินเทอร์เน็ตมานะครับและหากพร้อมแล้วนะครับเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ คุณดาฟักบูมหรือชื่อจริงๆของตัวละครตัวนี้ในซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับเขามีชื่อว่า Secret Agent นะครับเป็นตัวละครชายผมตั้งๆชี้ๆฟูๆนะที่มาพร้อมกับแว่นตาเลนส์สีส้มแล้วก็ยิ้มอยู่ตลอดเวลานะครับและลักษณะเด่นของตัวละครนี้เลยคือเขาจะใส่ชุดสูทอยู่ตลอดเวลานะครับผมจึงทำให้เขาได้ฉายาว่า Secret Agent นั่นเองครับซึ่งบทบาทของตัวละครตัวนี้ในซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับเขาก็จะเป็นเหมือนสายลับที่เป็นบุคคลที่ลึกลับมากๆนะครับไม่มีใครรู้จักไม่รู้จุดมุ่งหมายไม่รู้ฝักฝ่ายนะครับผมมาดีหรือมาร้ายก็ยังไม่รู้นะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับจะปรากฏตัวออกมาเป็น Easter egg นะครับตาม EP ต่างๆซึ่งก็โผล่มาตั้งแต่ EP ที่ 45 ยาวจนถึง EP ปัจจุบันนะครับแต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าตัวละครตัวนี้ไม่ได้โผล่มาครั้งแรกในซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับก่อนหน้านี้นะครับหากเราย้อนเวลากลับไปนะในช่วงที่คุณดาฟักบูมยังใช้นามแฝงว่าบลูเกรอยู่นะครับซึ่งนามแฝงนี้ได้มาจากไหนนั้นคนที่ยังไม่ทราบนะครับรบกวนย้อนกลับไปดูคลิปประวัติของคุณดาฟักบูมที่ผมได้ทำเอาไว้เมื่อนานมาแล้วนะซึ่งณขณะนั้นนะครับผลงานหลักๆของคุณดาฟักบูมจะมาจากการทำมิวสิกวิดีโอนะครับผมในณตอนนั้นเนี่ยคุณดาฟักบูมก็ได้ทำมิวสิกวิดีโอกับโปรแกรม Source Filmmaker เหมือนกับปัจจุบันนี้เลยนะครับและใน MV เพลงบางเพลงเนี่ยก็จะมีตัวละครของคุณดาฟักบูมโผล่ออกมาด้วยนะครับผมซึ่งก็โผล่ออกมาหลายคลิปเลยนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้คุณดาฟักบูมจะลบคลิปเหล่านั้นไปหมดแล้วนะครับแต่ก็มีแฟนคลับนำคลิปเหล่านั้นเนี่ยกลับมา re-up ลงบน YouTube นะครับผมจึงทำให้พวกเรานะครับได้เห็นผลงานชิ้นเก่าๆของคุณดาฟักบูมแบบนี้ครับและในบรรดามิวสิกวิดีโอทั้งหมดของคุณดาฟักบูมนะครับมันก็มีอยู่เพลงเพลงหนึ่งที่มีมิวสิกวิดีโอเนี่ยสอดคล้องกับซีรีส์ Skibidi Toilet เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครคนหัวกล้องตัวละครคนหัวทีวีนะครับผมซึ่งด้อมส้วมส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ขนานนามมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ว่า Skibidi Toilet Secret EP นะครับผมหรือก็คือเป็นตอนลับของซีรีส์ Skibidi Toilet นะซึ่งความจริงแล้วนะครับเพลงเพลงนี้เนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับซีรีส์ Skibidi Toilet เลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีคนหัวกล้องหัวทีวีก็ตามแต่นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยจากข้อมูลที่ผมหามานะครับเราจะได้เจอกับตัวละครตัวนี้อีกครั้งหนึ่งก็ในคลิป DaFuq Moment ของคุณ DaFuqBoom เลยนะครับซึ่งตอนนี้คลิปนั้นก็ยังอยู่บนช่อง YouTube ของเขานะครับผมและคลิปนั้นนะครับก็มีชื่อว่า DaFuq 2นะครับหรือก็คือ DaFuq Moment ภาค2นะครับเป็นรายการของคุณ DaFuqBoom ก่อนที่เขาเนี่ยจะโด่งดังจากซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับซึ่งในคลิป DaFuq 2เนี่ยเราจะได้เห็นคนหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆภายในฉากนะครับที่กำลังลอยเข้ามากลางหน้าจอของเรานะครับผมและมันก็จะมีซีนซีนหนึ่งนะครับที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตในซีนนี้นะครับเราจะได้เจอกับตัวละครของคุณ DaFuqBoom อีกครั้งนะครับแต่ว่ามาในเวอร์ชั่นผมขาวนั่นเองนะครับผมและหากถามว่าคลิปก่อนหน้านี้ล่ะมีตัวละครตัวนี้โผล่ออกมาไหมจากที่ผมนั่งไล่ดูคลิปทั้งหมดนะครับผมไม่เจอนะครับผมหรือหากผู้ชมอาจจะเคยเห็นคุณ DaFuqBoom คลิปก่อนหน้านี้ก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมเอาไว้ด้วยนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยจะโผล่มาอีกครั้งในคลิปที่มีชื่อว่า When Alarm Doesn't Work but you don't need it anyway หรือแปลเป็นไทยได้ว่าในเมื่อนาฬิกาของเราเนี่ยไม่ทำงานแล้วแต่เราก็ไม่ต้องการมันอีกต่อไปซึ่งชื่อคลิปเนี่ยฟังดูก็งงแล้วใช่ไหมเนื้อหาในคลิปงงกว่านั้นอีกนะครับเป็นเรื่องราวของตัวละครอย่างเมล_07นะครับที่เขาเนี่ยต้องตื่นไปทำงานนะแต่ว่าเขาดันทำนาฬิกาปลุกพังนะครับผมแล้วเขาก็บอกกับคุณผู้ชมว่า
Nah, who needs it anyway?
จากนั้นนะครับเขาก็ลุกขึ้นจากเตียงล้างหน้าแปรงฟันออกกำลังกายแต่งตัวเพื่อไปทำงานนะครับผมและมันจะมีอยู่ฉากฉากหนึ่งนะครับที่เราจะได้เจอกับตัวละครของคุณ DaFuqBoom นะครับก็คือฉากนี้เลยครับแต่ในครั้งนี้เนี่ยตัวละครตัวนี้นะครับจะโผล่มาในลักษณะของรูปที่ติดอยู่บนแก้วกาแฟนะครับผมแค่นั้นเลยครับแล้วหลังจากนั้นเราจะเจอตัวละครตัวนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยก็จากซีรีส์ Skibidi Toilet EP ที่ 45 เลยนะครับเริ่มกันจากในเวอร์ชัน Full Screen นะครับเราจะเจอกับคุณ DaFuqBoom แอบอยู่ในบ้านนะครับผมแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ EP ที่ 45 นี้ในคลิปที่เป็นเวอร์ชั่น short นะครับเราจะเจอกับตัวละครตัวนี้แอบอยู่หลังบ้านในฉากถัดไปนะครับผม แล้วถัดไปนะครับก็จะเป็น EP ที่ 46 ใน EP นี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของไททันทีวีแมนที่กำลังไล่ตามตูดไททันสปิเกอร์แมนอยู่นะครับแต่หากเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะได้เจอคุณ DaFuqBoom แอบอยู่หลังต้นไม้นะครับแต่ว่าภาพของคุณ DaFuqBoom นั้นจะสังเกตยากที่สุดนะครับจะเลือนลางมองแทบไม่เห็นเลยนะแล้วต่อมานะครับจะเป็น EP ที่ 47 ซึ่งเป็น EP ที่ไททันทีวีแมนเนี่ยถูกจ้วงหน้าแหกนะครับแล้วก่อนที่ EP นี้จะจบลงไป G-Man Skibidi Toilet หรือว่า G เหลี่ยมเขาได้ทำการสังหาร Cameraman ที่เป็น POV นะครับผมแล้วก่อนที่ภาพจะตัดจบลงไปเนี่ยเราจะได้เห็นคุณ DaFuqBoom หรือ Secret Agent เนี่ยเขาเดินเข้ามาหยิบกล้อง POV กล้องนั้นไปนะครับซึ่งใน EP นี้นะครับผมเชื่อว่าด้อมส้วมทั้งหลายเนี่ยต้องกรี๊ดแตกกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เขาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกนะครับมีการยิ้มให้กล้องมีการเดินเข้ามา ว้าว แล้ว EP ถัดไปนะครับก็จะเป็น EP ที่ 48 นะครับผม หลังจากที่ไททันทีวีแมนเนี่ยพลาดท่าได้รับบาดเจ็บนะครับก็ดูเหมือนว่าเหล่า cameraman จะตกที่นั่งลำบากนะครับผม ซึ่ง EP นี้นะครับนอกจากจะเป็น EP แจ้งเกิดของพี่คิริโตะแล้วนะครับผม เรายังได้ POV เป็น cameraman ที่ใช้ปืนพลาสมาเป็นครั้งแรกนะครับและในจังหวะที่ตัวละครของเรานั้นได้ชักปืนพลาสมาออกมายิงช่วย Large Cameraman นะครับเราจะได้เห็นเงาของคุณดาฟักบูมสะท้อนออกมาจากกระจกด้านข้างนะครับผม ซึ่งตอนแรกนะครับผมก็แอบสงสัยอยู่นะครับกับป้ายที่เขียนว่า he watching หรือแปลเป็นไทยได้ว่าเขากำลังมองดูอยู่เนี่ยแต่พอผมมาทราบทีหลังนะครับว่าฉากนี้มีคุณดาฟักบูมโผล่ออกมาด้วยเนี่ยผมจึงอ๋อเลยนะครับอาจจะหมายถึงคุณดาฟักบูมก็เป็นได้นะครับที่กำลังมองดูเราอยู่ผ่านเงาในกระจกนะครับผมแล้ว EP ถัดไปนะครับก็จะข้ามไปใน EP ที่ 52 เลยนะครับซึ่งใน EP นี้นะครับนอกจากจะมีการอัปเกรดของพี่คิโตะของเราแล้วเนี่ยก็ยังมีการเปิดตัวละครใหม่อย่างน้องโซอี้ Camerawoman กันด้วยนะครับและใน EP เดียวกันนี่เองนะครับมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งเราจะได้เห็นเงาคนดำๆนะครับยืนอยู่บนป้ายนะซึ่งเงาของคนคนนี้นะครับเราก็เชื่อว่าน่าจะเป็นตัวละครของคุณดาฟักบูมนั่นเองครับถัดมานะครับจะเป็น EP ที่ 55 นะครับผมซึ่ง EP นี้ผมบอกตามตรงเลยผมสแกนละเอียดมากนะครับในตอนที่มีการปล่อย EP นี้มาแรกๆนะผมก็ยังหาคุณดาฟักบูมไม่เจอนะครับเพิ่งมาเจอเอาทีหลังนะครับผมและใน EP นี้นะครับคุณดาฟักบูมเนี่ยจะโผล่ออกมาช่วงแรกๆเลยนะครับจะยืนสลอนหน้าอยู่บนตึกทางด้านขวามือนะครับผมซึ่งก็ยืนโชว์ตัวโดดเด่นชัดเจนนะครับต่อไปนะครับจะเป็น EP ที่ 56 นะครับซึ่งเป็น EP ที่บอกได้ว่าน่าจะเป็น EP ที่จังไรที่สุดสำหรับซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้นะครับและนอกจากนั้นเนี่ย EP นี้เรายังได้เห็น mechanic การต่อสู้ของ TV Man อีกด้วยนะว่าเขาสามารถหักแขนกลับหน้ากลับหลังหมุนคอกลับหลังอะไรอย่างนี้นะครับมีมีดมีดาบติดแขนมาด้วยซึ่งใน EP นี้นะครับคุณดาฟักบูมเขาจะนั่งอยู่ในรถแอบๆนะหลังจากที่ทีวีแมนได้จัดการคนหัวส้วมไปเสร็จสรรพนะครับขณะที่กล้องกำลังจะ pan ไปอย่างรวดเร็วหากเราสังเกตดีๆเราจะเห็นคุณดาฟักบูมนั่งอยู่ในซากรถตรงหน้านะครับผมซึ่งก็เป็น EP ที่สังเกตยากพอตัวเลยนะครับต่อไปครับจะเป็น EP ที่ 17 part 1นะครับผมเป็น EP ที่เราต้องจดจำนะครับต้องสลักเอาไว้ในประวัติศาสตร์โลกนะครับผมเพราะว่าใน EP นี้เนี่ยเราสามารถช่วยเหลือไททันสปิเกอร์แมนเอาไว้ได้นะครับและนอกจากนั้นคุณดาฟักบูมก็ออกมาดูสถานการณ์ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าในรอบนี้เขาจะมากับออร่าสีเขียวๆนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะตั้งใจใส่ออร่าสีเขียวๆมาเพื่อบอกให้คนดูรู้ว่ากูยืนอยู่ตรงนี้นะเว้ยทุกคน <laughs> อะไรประมาณนี้ครับถัดไปนะครับจะเป็น EP ที่ 58 นะครับหลังจากที่เราได้ช่วยเหลือไททันสปิเกอร์แมนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไททันสปิเกอร์แมนเขาก็เดินหน้ากวาดล้างคนหัวส้วมต่อทันทีเลยนะครับผมและใน EP นี้นะครับเราก็จะได้เห็นคุณดาฟักบูมยืนอยู่บนดาดฟ้าตึกนะครับมาพร้อมกับออร่าสีเขียวเช่นเคยครับแถมใน EP นี้นะครับคุณดาฟักบูมจะยืนดูการต่อสู้นานที่สุดอีกด้วยนะครับนับว่าเป็นการปรากฏตัวที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ซีรีส์ Skibidi Toilet เลยก็ว่าได้นะครับและ EP สุดท้ายนะตอนนี้นะครับที่มีการปรากฏตัวของตัวละครคุณดาฟักบูมนะครับก็คือ EP ที่ 59 นะครับผมซึ่งณตอนนี้เนี่ย EP ที่ 60 กำลังจะมานะครับแต่ผมคิดว่าผมน่าจะอัปโหลดคลิปนี้ก่อนที่ EP ที่ 60 จะมานะครับดังนั้นข้อมูลจะสุดอยู่เพียงเท่านี้นะครับซึ่งใน EP ที่ 59 นี้เราจะได้เห็นฉากเกย์ในตำนาน หยอกหยอกหยอก เราจะได้เห็นคุณDaFuqBoomตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับที่เขายืนอยู่หลังซากรถเหมือนเดิมเลยนะแต่ว่ารอบนี้มาแบบชัดเจนแจ่มแจ๋วไม่แอบใดๆทั้งสิ้นนะครับใครยังมองไม่เห็นอีกนี่ก็บ้าแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งนี่นะครับก็คือการปรากฏตัวทั้งหมดของตัวละครตัวนี้นะครับแต่อย่างที่บอกเลยว่าเราเนี่ยไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยอยู่ฝ่ายไหนเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเป็นศัตรูหรือเป็นมิตรนะครับและหากถามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะมีบทบาทที่สูงส่งนะครับจะเป็นคนคอยควบคุมวงการทุกอย่างอยู่เบื้องหลังนะโดยที่ตัวเองนั้นจะไม่ลงมาเล่นเองนะครับคล้ายๆกับ One Above All ใน comic ของ Marvel นะครับที่เขาเนี่ยก็คือพระเจ้าสูงสุดคนที่เก่งที่สุดในจักรวาล Marvel Universe เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรอติดตามรับชมกันต่อไปครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวละครลับ Secret Agent นะครับผมคิดเห็นกันอย่างไรบ้างตัวละครตัวนี้เป็นตัวร้ายหรือตัวดีจะมาช่วยหรือมาซ้ำเติมก็คอมเมนต์เอาไว้อย่างสุภาพใต้คลิปของผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมguywalkerคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ